สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ เพื่อนๆก็ ถามว่านะครับช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปนะครับห่างหายไปไหนนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ เพราะว่า ทำอะไรเร่งทำอะไรให้ลูกค้านี่แหละครับ แล้วก็ ทำไม่ทันนะครับ จนไม่มีเวลาถ่ายเลยนะครับทำทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้ก็โอเคนะครับ เข้าที่แล้วนะครับ ก็จะมา ถ่ายทำให้ดูเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ยังไม่เคยทำให้ดูนะครับ ทำเวทคัดมือนะครับ ตัวนี้เป็น JD เดิมลูกค้านะครับ ส่งมานะครับ แต่มันยังเอามาทำเลยไม่ได้นะครับ มันต้องกลึงตัวนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้ลูกค้าก็เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดใครมีเวลานะครับ มีหินเจียนะครับ จะส่งตัวนี้มาทำคัดมือนะครับ เจียตรงนี้ออกมาเลยนะครับ เนี่ยเจียตรงเนี้ย ให้มันเรียบเสมอไปเลยนะครับ มันจะง่ายแล้วก็ รวดเร็วมากในการทำนะครับ ถ้าเกิดว่าส่งมาแบบนี้ต้องใช้เวลานะครับ อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ อย่างแรกก็ ทำการจับ JD คาร์ดนะครับ ตรงนี้นะครับ JD คาร์ด 3ก้อนนะครับ จากคัดเท้านี่แหละนะครับ เจียเอาถ้วยออก เอาชามออก เอาคาร์ดออกนะครับ แล้วก็มาใส่เหล็ก เป็นคัดมือนะครับ ก็มาดูเลยครับว่ามันแข็งมันเหนียวขนาดไหนนะครับ ถึงให้เจียมาให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูความแข็งของมัน มีดธรรมดานี่ไม่ได้กินเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ควันขึ้นนะครับ แล้วกลึงออกเนื้อมันออกเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงแบบนี้หลายคนนะครับ ถ้าเรียนทางเคมีมานะครับ จะรู้ดีนะครับว่า ผ่านการชุบอะไรมาบ้างนะครับ ด้วยความร้อนที่เท่าไหร่นะครับ อาร์คโคมมายังไงนะครับ มันถึง ได้เหนียวและได้แข็งขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้ไม่มีการสึกหรอไม่มีการสึกหรอเลยนะครับ ว่าง่ายๆ ใครเคยใช้ JD คาร์ดสึกหรอบ้างครับ ใช้แล้วมันโยกมันหลวมอะไรเงี้ย มีแต่ถ้วยคาร์ดพังครับไอตัวนี้ไม่เคยเสียเลยนะครับ JD ตัวนี้ นะครับ แม้แต่เฟืองนะครับ ให้ทำรถเร็วแค่ไหนแรงแค่ไหนนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งขนาดไหนนะครับ เฟืองมันก็ไม่เคยสึกหรอเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีหอนบ้างเพราะเราเอาไขควงมาสกัดไปตอกมันนะครับ ไปขัดมันเวลาขัน หรือว่าน้ำมันเครื่องแห้งจัดๆใช้แบบ ไม่มีน้ำมันเครื่องมานานนะครับ มันก็จะสึกหรอนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ถึงกับรูดกระหักเหมือนโซ่สเตอร์ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ การชุบของมันนะครับ นี่ทำให้เหนียวมากเลยนะครับ นี่ครับ กลึงออกเป็นแบบ เหมือนไม่ใช่เนื้อเหล็กเลยนะครับ นี่ครับ เหนียวมากจริงๆครับ เราใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ในการกลึงแต่ละตัวนะครับ วันหนึ่งลูกค้าสั่งทำเวท10ตัวนะครับ หมดเวลาแล้วครับกลึงตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อันนี้กลึงได้มากที่สุดแล้วนะครับ กินประมาณ2มิลนะครับแต่ความหนาเขาประมาณ10กว่ามิลนะครับ ก็ค่อยๆ กินลดลงไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตว่าเนื้อจะเงาเลยครับความเหนียวครับ ความเหนียวของวัสดุนะครับ เหล็กที่กลึงนี่ก็ไฟแลบเป็นบางทีนะครับ ถ้าโดนผิวหนังนี่ก็พองไหม้เลยนะครับ เกิดอาการไหม้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น110i นะครับ ทำแบบง่ายๆครับใช้ JD เดิมนะครับประหยัดงบ อันนี้จะเหนียวคล้ายๆเกรดเดียวกับห่วงข้อเหวี่ยงที่เราใช้นะครับ จะกลึงเหนียวแบบนี้เลยนะครับห่วงข้อเหวี่ยงที่เราใช้ยืดนะครับ ไฟแลบเลย หลุดครับ จะเสร็จแล้วครับเด้งหลุดเลย มันรู้งานครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีกนิดนึงนะครับ มันรู้ครับมันเด้งออกให้เลยเห็นไหมครับ <laughs> แต่จริงๆมันเกิดอาการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกิดการงัดนะครับเวลากลึงแบบเยอะๆกลึงมากๆอะครับ มันก็จะงัดเด้งหลุดของมันนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเฟืองจะไม่เสียหายนะครับ พอเราไม่ได้จับเฟืองนะครับเราจับตัวนี้นะครับ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าเราไปจับ ด้านเฟืองมันนะครับเราไปจับด้านนี้มันนะครับ มันจะเกิดการเขาเรียกว่าเฟืองบิ่นเฟืองหัก นะครับใส่ไปแล้วจะดังบ้างจะหอนบ้างนะครับอันนี้เราไม่ได้จับเฟืองมันนะครับ เราจับช่วง ด้านบนมันนะครับจับขอบมันนะครับนิดเดียวพอนะครับ เดี๋ยวตรงที่เราจับนะครับก็จะเอาไปเชื่อมนะครับ ตรงที่เราจับนะครับ เนี่ย เราก็จะไปเชื่อมนะครับ พอดีเลย3จุด ก็จับยากนิดนึงนะครับมันร้อนนะครับไม่กล้าสัมผัสมันนะครับ กึ่งไฟแลบๆเลยนะครับ ไม่กล้าที่จะเอามือไปจับมันเลยนะครับ อ่ะ ก็กึ่งต่ออีกหน่อยเดียวนะครับ ให้มันขาวทั้งหน้าก็ใช้ได้แล้วนะครับเสมอแล้วนะครับ ตอนนี้ยังขาวบ้างดำบ้างนะครับ เอาให้มันเนียนทั้งอันเลยนะครับจะได้รู้ว่ามันเสมอแล้วนะครับ เอาละครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้อนเวทนะครับเป็นเหล็กก้อนเวทนะครับที่เราทำไว้นะครับใครสนใจจะสั่งไปทำเองก็ได้นะครับ ก็เป็นเหล็กธรรมดานี่แหละกลึงนะครับแล้วก็ ปั๊มรูขึ้นมานะครับ ก็นี่ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเดือยนะครับแล้วก็วัดเดือยไว้นะครับ41นะครับ41มิลนะครับแล้วก็เฉาะตรงนี้ นะครับขนาดความกว้าง41นะครับเวทมันก็จะลงไปตรงกลางตำแหน่งของมันโดยไม่เพี้ยนนะครับ เราก็จะ วางเชื่อมได้ง่ายไม่ขยับซ้ายขวานะครับ เราก็กลึงเลย41นะครับ ครั้งแรกก็อาจจะ เฉาะไว้นิดหน่อยนะครับวัดขนาดนะครับ ประมาณ41นะครับ ดูยังไงครับ ว่าจะได้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการดูก็ ลองกลึงดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยได้แล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นสองสีอยู่นะครับ สีด้านๆกับสีเงาๆนะครับความแข็งไม่เท่ากันเวลาชุบข้างนอกอาจจะแข็งกว่าข้างในอาจจะไม่แข็งนะครับอันนี้ก็ได้แล้วนะครับ41มิลนะครับต่อไปเราก็เฉาะยาวเลยนะครับ เพื่อฝังเดือยมันลงไปนิดนึงนะครับ เวลาเชื่อมจะได้ไม่ขยับ มันจะเป็นร่องเป็นหลุมเป็นขอบเป็นเขิบลงไปนะครับ มันจะบุ๋มลงไปหน่อยหนึ่งช่วงนี้นะครับ มันจะบุ๋มลงไปนิดนึงเพื่อที่จะฝังไอเดือยตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยครับ ก็ยังนะครับ เหลือประมาณครึ่งมิลนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลามากเลย นะครับนี่ครับ ยังลงไม่สุดนะครับยังลงไม่สุด ต้องเอาให้มันสุดเลยนะครับให้มันเสมอให้มันเรียบเลยมันจะได้ไม่แอ่นขึ้นมา ลองซิ โอเคได้แล้วครับสนิทแล้วนะครับต่อไปก็เอาไปเชื่อมกันนะครับเอาไปออกกัน ออกมานะครับเวลาเชื่อมนะครับก็ไม่ยากนะครับ เอา JD ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย เวทที่เราสร้างไว้นะครับ นี่มันจะสนิทแล้วเห็นไหม ต่อไปก็ เอาน็อตล็อกเอาน็อตล็อกนะครับแล้วก็ไปเชื่อมครับไปดูการเชื่อมกัน นี่ครับเอาน็อตล็อกไว้เลยนะครับ น็อตเก่าหายหมดนะครับน่าจะเอาไปใส่เครื่องให้ลูกค้าหมดแล้ว ครับนี่เอาน็อตล็อกไว้นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ขัน ยิงให้แน่นเลยนะครับแล้วก็จะไปเชื่อม3จุดก็เสร็จเป็นเวทแล้วครับ มาที่ฐานเชื่อมนะครับตรงนี้จะเป็นฐานเชื่อมข้อเหวี่ยงของเรา นะครับ จะเอาไปเชื่อมเกี่ยวกับงานพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ดูการเชื่อมนะครับ ก็จะแต้มแค่3จุดนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเชื่อมเยอะ นะครับ เพราะว่าเรากลึงบูทเข้าไปพอดีนะครับ ปล่อยก๊าซก่อนนะครับ จุดแรกนะครับ ยังไม่ได้เติมลวดนะครับ เดี๋ยวจะเติมลวดตาม เอาแค่ให้อยู่ก่อนนะครับ เอาแค่ให้ชิ้นงานติดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเติมลวดให้นูนขึ้นมา อันนี้ใครจะส่ายหัวเชื่อมขึ้นลงหรือควงอะไรก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ แต่ผมเอาอยู่ไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เอาสวยนะครับตอนนี้ เติมลวดแล้วครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เติมลวดเข้าไปแล้วนะครับ จะนูนขึ้นมาเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะเชื่อมไล่เก็บเนื้อนะครับ ให้มันเรียบ เนี่ยงานก็จะสวยนะครับ เป็นสีลุ้งนะครับ เป็นสีลุ้งเลย นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่านูนขึ้นมานะครับ แล้วก็เก็บอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเรียบเนียนนะครับ อ่ะ ข้างนี้อีก อ่ะ นี่ครับ3จุดพอ นะครับ3จุด ทีนี้เราก็ไปคลายน็อตออกนะครับ อันนี้ร้อนม่วงเลยเห็นไหมครับ <laughs> แต่นี้ก็เดี๋ยว เรามีใบปัดนะครับใบปัดก็คือทำให้มันเงาแวบเหมือนเดิมอะนะครับ ใช้กับไข่ปลาวาฬนะครับเดี๋ยวเราเอาใบปัดให้ดูนะครับว่าใช้แบบไหนนะครับเอาไว้ปัดน็อตปัดอะไรได้เงาๆเลยครับ นี่ครับใช้ใบแบบนี้นะครับใช้แปรงผ้าแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเอาไข่ปลาวาฬถูเข้าไปนะครับมันจะเงาวิ่งเลยเหมือนชุบโครเมียมเลยนะครับนี่ก็เป็นการทำเวท นะครับลูกค้าก็สนใจสั่งทำได้นะครับ จะส่ง JD มาให้ทำก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการ เชื่อมเวทใส่ JD คลัตช์เดิมนะครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณโล2โล3เท่านั้นเองนะครับ